Guten Morgen, herzlich willkommen zum Deutsch Lernen mit dem Lehrer Khumthorn นะครับ วันนี้เป็นใบงานที่ 7 แล้วนะครับ Blatt 007 10 Aufgaben มีด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อนะครับ ก็ตามชื่อเลยนะครับ เป็นแบบฝึกหัดให้เราฝึกทำนะครับ Damit es nicht für euch nicht so langweilig ist นะครับ
จะได้ไม่น่าเบื่อมากนะครับ ไปกันเลย ก่อนอื่นเราขอทบทวนก่อนนะครับ Zur Wiederholung นะครับ Wiederholung นะครับ คือการทบทวน ทบทวนอะไร ทบทวน die Zahlen von 0 bis 12 นะครับ 0 1 2 3 1 2 3 ทั้ง 3 ตัวนี้สระ I โอเค 4 5 2 ตัวนี้ขึ้นต้นด้วยตัว F นะครับ 4 5 หมายถึงเสียง F โอเค ตัว V กับตัว F 6 7 8 9 10 11 12 ทั้งสองตัวนี้ลงท้ายด้วยเสียง F so
Wiederholen wir noch einmal. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. ก่อนจะไปทำแบบฝึกหัดนะครับ อีกครั้งหนึ่ง 0 N U L L 0 1 E I N S 1 2 Z W E I 2 3 D R E I 3 อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ 1 2 3 สระ I หมดเลยนะครับ A E คือสระ I จำให้ได้นะครับ Weiter 4 V I E R 4 5 F U N F 5 6 S E C H S 6 7 S I E B E N 7 8 A C H T 8 9 N E U N 9 10 Z E H N 10 11 E L F 11 12 Z W Ö L F 12. Super. Zur Wiederholung noch einmal. กฎ 2 ข้อนะครับ Nummer 1 und Nummer 2 ของคำนามนะครับ กฎข้อที่ 1 Bitte nicht vergessen นะครับ กฎข้อที่ 1 ห้ามลืมเลยก็คือ Alle Nomen im Deutschen beginnen mit einem Großbuchstaben. เขาบอกว่า beginnen verb อยู่ตรงนี้นะครับแปลว่าเริ่มต้น mit mit นะครับจำให้ง่าย m นะครับหงายท้องกลายเป็น with ตัวนี้นะ ก็คือเริ่มต้นด้วย Buchstaben ตัวอักษรที่มัน groß ตัวใหญ่นะครับ เริ่มต้นในการเขียนนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าคำนามทุกตัว alle Nomen im Deutschen นะครับในภาษา Deutsch เขียนด้วยตัวใหญ่เสมอห้ามลืม อย่างในหน้านี้นะครับ เราก็จะเห็นคำนามที่เขียนด้วยตัวใหญ่เสมอ ถึงแม้มันจะไม่ได้อยู่ตำแหน่งที่ 1 ก็อย่างเช่นคำว่า Nomen N groß Deutschen Deutsch D groß แล้วก็ Großbuchstaben G groß สามคำนะครับ eins zwei drei เป็นคำนามสามกัน และตรงคำว่า zur Wiederholung ถ้าใช้กฎนี้เราก็จะรู้คำว่า Wiederholung ก็เป็นคำนาม เพราะว่า W groß ส่วนนี้กฎข้อที่ 1 นะครับ Bitte nicht vergessen กฎข้อที่ 2 Die Regel Nummer 2 คำนามตอนที่เกิดมาเดี่ยวๆนะเป็น singular เอกพจน์นะครับ อย่างเช่น โต๊ะหนึ่งตัวบ้านหนึ่งหลังคนหนึ่งคน อย่างนี้เป็นต้นเรียกว่าเอกพจน์ จะมีเพศ 3 เพศเสมอ คือ der die หรือไม่ก็ das อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่พอมันเป็นพหูพจน์ อย่างเช่นมันมีจำนวนมากกว่า 1 2 ขึ้นไป ab zwei มันจะมีเพศเป็นเพศ die นะครับ ออกเสียงเหมือนกันกับ die เอกพจน์นะครับ แต่มันมีความหมายว่าหลายๆอันนะ ตัวอย่างที่ยกให้อย่างเช่น der Mann ผู้ชายหนึ่งคน พอเป็นผู้ชายสองคนขึ้นไป เรียกว่า die Männer ใส่ Umlaut เติม er นะครับ ส่วนผู้หญิงหนึ่งคน die Frau พอเป็นสองคนขึ้นไป เช่นสามคนเราก็จะเขียนว่า drei Frauen en ลงท้าย โอเค so เพศกลางที่เคยยกตัวอย่างบ้านเนาะบ้านหนึ่งหลังเรียกว่า das Haus พอเป็นหลาย ๆ หลัง เปลี่ยนมาเป็น die นะครับ Häuser ก็เขียน Haus ก่อน เสียง Häus ก็คือใส่ Umlaut Ser er ลงท้ายเสียงยาวคือเออยาวนะครับ เป็น ser นะครับ กลายเป็น die Häuser บ้านสองหลังสองหลังจะใช้ das หรือใช้ die สองก็อย่างที่บอก ab zwei เราก็ต้องใช้ die นะครับ เราก็จะเขียนว่า die บ้านสองหลังนั้นอ่ะ die zwei Häuser So geht es นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ Aufgabe Nummer 1 คำนามที่ให้มาคือตัวนี้ คือวัว เกิดมาเรียกว่า die Kuh มีเพศเป็นเพศหญิง ถ้าหลายๆตัว อย่างนี้เป็นต้นเราจะเรียกว่า die Kühe จาก O กลายเป็น U นะครับ เอา Umlaut นี่มาใส่ตรงนี้นะครับ เรียกว่า Kühe ทีนี้คำถาม Die Frage für Aufgabe Nummer 1 ist: Wie viele Kühe sind auf dem Feld? Auf dem Feld ก็คือบนสนามหญ้าตรงนี้นะ มี wie viele Kühe มีวัวอยู่กี่ตัว เราก็มานับกัน eins zwei drei vier fünf sechs sieben acht neun มีทั้งหมด neun ใครจำได้ก็ส่งคำตอบมานะครับ เขียนตรงนี้ neun นะครับ เป็น N A U N neun. Die Antwort ist neun Kühe ก็เขียนคำตอบมาแคปหน้าจอแล้วส่งมา เดี๋ยวครูตรวจให้ทางออนไลน์ได้นะครับ So wir gehen weiter zur Aufgabe Nummer 2 ดูจากรูปนะครับ Das Foto hier คำถามก็จะถามเกี่ยวกับนี่เลย หรือนี่ก็ได้ เรียกว่า das Fenster หน้าต่าง โอเค หน้าต่างหลายๆบาน ไม่ต้องทำอะไรเลย ดูจากตรงนี้ คือไม่ใส่อะไรนะครับ เป็นรูปพหูพจน์ แต่ต้องเปลี่ยน das เป็น die. So, wie viele Fenster hat das Fachwerkhaus? Das Fachwerkhaus บ้านลักษณะแบบนี้นะครับ ที่มีตรงนี้เป็นไม้นะครับ แล้วก็มีแบบนี้นะครับ แถว Schwarzwald ของเยอรมันเขาเรียกว่า Fachwerkhaus โอเค so คำถามก็คือ das Fachwerkhaus หลังนี้นะครับ หลังนี้ hat คือมีนะ wie viele Fenster มีหน้าต่างกี่บาน เราก็มานับกัน เอาเฉพาะที่เราสามารถมองเห็นได้นะครับ Eins zwei drei vier fünf sechs sieben คำตอบ Die Antwort is sieben Fenster ก็ใส่ตรงนี้ S E E B E N sieben Fenster. So, Aufgabe Nummer 3. Das ist hier im Park นะครับนะ im Park อยู่ในสวนสาธารณะ im Park คำถามก็คืออันนี้กับอันนี้นะครับ เราเรียกว่า Kinderwagen เกิดมาเป็นเพศ der นะครับ der Kinderwagen พหูพจน์ไม่เติมอะไรเช่นเดียวกัน โอเค Die Frage der Aufgabe 3 lautet: Wie viele Kinderwagen gibt es da? Gibt es มีค่าเท่ากับ der ist หรือไม่ก็ der are แปลว่า gibt es ว่ามีอยู่ มัน existing อยู่ มีอยู่เท่าไหร่นะครับ มีอยู่จำนวนเท่าไหร่ Kinderwagen ง่ายมาก ตามภาพเลยก็จะเป็น eins zwei ตอบ Z W A E อันนี้คุณทำตัวอย่างให้ดูแล้ว So nächste Aufgabe Nummer 4 der Arm Arm แปลว่าแขน แขนเนี่ยแขนนี้ แขน so พหูพจน์เป็น die Arme ตรงนี้โทษทีตรงนี้ต้องใส่ a ด้วยทำผิดนะครับ die Arme Wie viele Arme zeigen die Kinder? Die Kinder, die drei Kinder, 1 2 3 เด็ก 3 คนเนี่ย zeigen แปลว่าโชว์หรือไม่ก็แสดงให้เห็นนะครับ โชว์ให้เห็น เผยให้เห็น มีแขนทั้งหมดเท่าไหร่ เราก็มานับกัน eins zwei drei vier โอเค คำตอบก็เป็น vier V E A R เขียนลงตรงนี้ vier Arme Aufgabe Nummer 5 Das Bein เมื่อกี้มีแขน คราวนี้เป็น das Bein ขา นี่ พหูพจน์ขาหลายขา เรียกว่า die Beine โอเค das Bein die Beine Wie viele Kinderbeine นะครับ ขาของใคร ขาของเด็ก คำนามเยอรมันก็เอามาชนกันได้เลย คือคำว่าเด็กๆ Kinder กับ Beine กลายเป็น Kinderbeine Wie viele Kinderbeine sehen Sie? Sehen คือ see ท่านเห็น ท่านมองเห็นขาของเด็กมีทั้งหมดกี่ขา eins zwei drei vier fünf sechs ตัวนี้ก็ใส่มา S E C H C H S sechs Beine Aufgabe Nummer 6 จากภาพนี้นะครับ เราเห็นอะไร เห็นอันแรกเลย die U-Bahn อันนี้เรียกว่า U-Bahn นะครับ นี่นะ รถไฟฟ้าใต้ดิน U-Bahn แล้วเราก็มี die Uhr นาฬิกา โอเค แล้วก็ตารางบอกเวลา ภาพนี้นะครับครูถ่ายเองนะ จริงๆครูถ่ายเองทุกภาพนะครับ ที่เบอร์ลินนะครับ สมมุติว่าผู้ชายคนนี้ dieser Mann โอเค กำลังจะขึ้นรถ U-Bahn ไปเมือง Ruhleben เราใช้คำว่า nach Ruhleben เราก็มาดูว่าอันนี้หรืออันนี้ที่จะไป Ruhleben นะครับ U-Bahn นี้เป็นสาย 2 U2 มาดูคำถาม Die Frage ist, wann kommt die nächste U-Bahn nach Ruhleben? Die nächste U-Bahn ก็คือ U-Bahn ขบวนถัดไปที่จะไปเมืองเนี่ยนะ Wann kommt มาเมื่อไหร่นะครับ มาเมื่อไหร่เราก็ไปดูในตาราง Das hier, diese Tabelle Ruhleben อยู่ข้างล่างแล้วก็มาดูเขาบอกว่า in 5 Minuten นะครับ in 5 Minuten เขาบอกว่าจะมาภายใน 5 นาที แสดงว่าไม่ใช่ขบวนนี้ ขบวนนี้น่าจะเป็นไปที่อื่นน่าจะเป็นขบวนที่กำลังจะมาน่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นอันนี้ซึ่งเราไม่เอาโอเคคำตอบก็คือ in 5 Minuten เราก็ใส่คำตอบตรงนี้นะ นาทีคือ die Minute พหูพจน์เป็น die Minuten นะ Minuten เราก็ใส่ fünf อย่างนี้คำตอบจะเป็น in 5 Minuten. So weiter. Aufgabe Nummer 7. So in diesem Foto จะถามอะไร จะถามเกี่ยวกับ das Schild SCH เนาะออกเสียง ch Schild ตัว D ออกเสียงหนักเหมือนตัว T ลงท้ายเลยไม่ต้องกังวลนะครับ Das Schild พหูพจน์ die Schilder die Schilder เราก็มานับ เขาถามว่า wie viele Schilder gibt es hier? Gibt es เหมือนเดิมแปลว่ามีเหมือนข้อที่ผ่านมานะครับ ที่นี่นะครับมีป้ายบอกทางหรือป้ายอะไรก็แล้วแต่เรียกว่า Schilder จำนวนเท่าไหร่ So wir zählen นะ นับพร้อมกัน eins zwei drei คำตอบคือ drei Schilder. Die Antwort ist drei Schilder. Okay, alles klar. Weiter. Aufgabe Nummer 8. Der Koffer พหูพจน์ไม่เติมอะไร Alles klar. Der Koffer นะครับ เวลาเราเดินทางต่างประเทศนะครับ ขึ้นเครื่องก็มักจะต้องเอา der Koffer นะครับ ไปด้วยเสมอ Wie viele Koffer sind denn hier? Sind คือ verb to be นะครับ เขาบอกว่าในภาพนี้นะครับ ที่นี่ที่เราเห็นเนี่ยนะครับ มีกระเป๋าเดินทางจำนวนกี่ใบ Die Antwort ist 1, 2, 3, 4. Vier Koffer นะครับ เพราะว่าไม่เติมอะไรเป็นพหูพจน์นะครับ Vier Koffer โอเค so ภาพนี้ก็ถ่ายที่ Alexanderplatz นะครับ เป็นทางลงรถไฟฟ้าใต้ดิน U-Bahn นะครับ เช่นเดียวกัน in Berlin น่าจะเป็น Touristen นะครับ So Aufgabe Nummer 9 ภาพนี้ครูถ่ายเองเช่นเดียวกัน ย้ายมาที่ฝรั่งเศสนะครับ อันนี้ครูถ่ายที่เมืองสตราสบูร์ก Strasbourg ถ้าเป็นเยอรมันเขียนอย่างนี้โอเคถ้าเป็นฝรั่งเศสเขียนอย่างนี้ Strasbourg O U R G Strasbourg also มาคำถามของเราก็ถามว่า der Junge der Junge คือ the boy the boy das hier nicht นะคนนี้ก็ไหน the boy อย่างนี้เป็นต้นเนี่ย the boy der Junge แต่ the boy เนี่ย der Junge มีหลายคนนะครับ เรียกว่า die Jungen Wie viele Jungen ng นะครับ ออกเสียงงองูเสมอ Wie viele Jungen sind in der Reisegruppe Reisegruppe ก็คือกรุ๊ปทัวร์นั่นเองนะครับกรุ๊ปทัวร์หรือว่ากรุ๊ปท่องเที่ยวเนี่ย Reise คือ travel นะครับการเที่ยวครั้งนี้ในกลุ่มนี้หรือทัศนศึกษานะครับตามภาพมีเด็กผู้ชายอยู่กี่คน so เยอะหน่อยเรามานับพร้อมกัน Der Junge นะครับ eins zwei drei vier fünf sechs sieben acht neun zehn elf นับอีกทีหนึ่งเผื่อพลาด eins zwei drei vier fünf sechs sieben acht neun zehn elf มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด elf Jungen คำตอบก็ใส่ตรงนี้ โอเค A L F ครูสะกดให้แล้วไปเขียนมานะครับ แล้วส่งมาด้วยคำตอบเป็น elf Jungen elf Jungen sind in dieser Reisegruppe นะครับ So die letzte Aufgabe Aufgabe 10 die Brezel Brezel นะครับ ตัวนี้ออกเสียงเหมือนมีตัว T สะกดแล้วก็ตามด้วย S นะครับ Brezel เกิดมาเป็นเพศ die เพศหญิงนะครับ หลายๆชิ้นนะครับ ขนมปังหน้าตาแบบนี้นะครับ คล้ายๆ Auntie Anne's เนี่ย เป็น typisch เช่นเดียวกันนะครับ ในเยอรมันนะครับ อร่อยนะครับคนเยอรมันชอบทานเด็กๆเนี่ยกินตั้งแต่เด็กเลย Die Brezel หลายๆชิ้นเรียก Brezeln Wie viele Brezeln sind verb to be อีกแล้ว Wie viele Brezeln sind noch übrig noch übrig คำนี้อาจจะเจอบ่อยเนาะสำหรับคนที่อยู่เยอรมันอยู่แล้วแน่นอน เราต้องเคยได้ยินคำนี้คำว่า ü üb übr übrig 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 แปลว่ายังเหลืออยู่นั่นเอง Die Antwort นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Zählen wir noch einmal 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 คำตอบก็คือ Zehn Brezeln ไปเขียนมานะครับ Z A H N zehn Brezel ใครมีเวลานะครับ อย่าลืมแคปหน้าจอนะครับ ก็ส่งมานะครับ ด้วยความยินดี สำหรับวันนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะครับ หวังว่าคงจะได้ฝึกการนับเลข การเขียนตัวเลขแล้วก็การอ่าน อ่ะ ก่อนจบเดี๋ยวทบทวนคำถามเผื่อบางคนอาจจะอยากฝึกอ่านไปด้วยนะครับ ตั้งแต่ 10 ย้อนหลังกลับไปเลยนะครับ 10 9 8 zurück ไปจนถึง Nummer 1 นะครับ พร้อมๆกัน Wie viele Brezel sind noch übrig? Wie viele Jungen sind in der Reisegruppe? Wie viele Koffer sind denn hier? Wie viele Schilder gibt es hier? Wann kommt die nächste U-Bahn nach Ruhleben? Wie viele Kinderbeine sehen Sie? Sechs Beine. Wie viele Arme? ตัวนี้นะครับ Wie viele Arme zeigen die Kinder? Wie viele Kinderwagen gibt es da? Da คือที่นั่นนะครับ Wie viele Fenster hat das Fachwerkhaus? Wie viele Fenster hat das Fachwerkhaus? Wie viele Kühe sind auf dem Feld? Wie viele Kühe sind auf dem Feld? So สำหรับวันนี้ Auf Wiedersehen, viel Spaß beim Deutsch Lernen อยู่บ้านต้านโควิดนะครับ ทบทวนการเรียนภาษาเยอรมันไปพร้อมๆกัน